ดีจ้า ตอนเช้าวันนี้นะคะ สวัสดี Lovely morning in the university, Rajabhat University. This now I come in the university. This have working research and analysis, something to analysis information area bed and introduction. สวัสดีนะคะ วันนี้มาที่มหาวิทยาลัย ว้าว สวัสดีตอนเช้าวันนี้กับพลังขับเคลื่อนที่ดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาเคลียร์งานประมาณก่อนเที่ยงนะคะ เดี๋ยวก็คงจะได้ออกก่อนเที่ยงนะ โอเค วันนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้โห วันนี้มาตอนเช้า เอ๊ะ เราจะไปจิบกาแฟก่อนดีหรือเปล่านะคะ โอ้ย อากาศดีมากเลยตอนเช้าวันนี้ ไม่อยากทำอะไรเลย อยากแค่ <laughs> นอน <laughs> อยากนอนเฉยๆ แล้วก็อยากไปเที่ยวปราสาท อยากไปไหว้พระตรงโน้นตรงนี้ แล้วก็อยากไปเที่ยวสถานที่โบรมโบราณเนาะ เดี๋ยวให้อาจารย์เก็บตังค์ก่อนนะคะ save money ก่อน แล้วก็น่าจะมีทริปนะคะ ในการเดินทางไปเที่ยวนะ ท่องโลกเลยนะคะ จะไปอยุธยา สุโขทัย ศรีสัชนาลัย ทวารวดี ศรีเทพ จะไปให้หมดเลยนะคะ ก็ตั้งใจละ เราจะต้องกวาดความสุขของเรา สิ่งไหนที่เราอยากเจอ สิ่งไหนที่เราอยากเห็น สิ่งไหนที่เราอยากเป็นอยากไป เราต้องจัดการกับมัน โฟกัสนะคะ way of life ของตัวเอง โฟกัสทางเดินของตนเอง ถ้าเรามีความมั่นคง เราสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างให้เกิดความมั่นคงได้ แต่ถ้าเราไม่มีความมั่นคงนะคะ วันนี้ไม่เปลี่ยน พรุ่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี ดังนั้นอาจารย์ขอเลือกเอาความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน แล้วก็เลือกเอาอะไรที่ใช่ ถ้าไม่ใช่ตัดออกไปเสียเวลานะคะ เสียเวลาพูด เสียเวลาคบ เสียเวลาทุกอย่าง เพราะบนโลกมนุษย์ใบนี้มีมนุษย์เยอะแยะ มีคนที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีมากมายเหลือเกิน ดังนั้นถ้าเราโฟกัสนะคะที่ตัวของเราเองและพยายามที่จะพัฒนามันนะคะ เราก็จะโน่นนี่นั่นนะ อันนี้ด้านในจะมีพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ โอเค อันนี้เราจะเรียกในนี้ว่าเป็นตึกช้าง อันนี้ตึกช้างนะคะ ตึกช้าง เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องผู้ช่วยอธิการบดีนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปทำงาน โอเค เดินขึ้น สวัสดีตอนเช้า โอ้ย หัวเข่าฉัน ต้องซื้อรองเท้าใหม่แล้วเนี่ย แต่ก็ยังใส่สบายอยู่